ถิ่นไทยใจประเสริฐ ยามเมื่อเกิดอุทกภัยใหญ่นักหนา พร้อมสะพรั่งหลังน้ำใจไหลรวมมา ททบห้าเป็นสื่อกลางสร้างไมตรี เมื่อพี่น้องร้องไห้ใจสะอื้นทนกล้ำกลืนน้ำนองมองราศี บุษบาบานเช้าก็เศร้าหรือดีพาน้องพี่มาปลอบขวัญอย่าหวั่นใจ เพราะน้ำใจไทยทุกคนสนใจช่วยเอื้ออำนวยช่วยพี่น้องที่มองไม่ ช่องห้าพาศิลปินรินน้ำใจ แจกของให้เพื่อบรรเทา ความเศร้า เอ่ย
สวัสดีครับบุษบาบานเช้า
สวัสดีค่ะบุษบาบ้านเช้า ส่งความสดใสมาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพี่น้องในทุกๆจังหวัดเลยค่ะ ที่ต้องประสบกับอุทกภัยนะคะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดนั้นจะคลี่คลายลงไปในบางพื้นที่ อย่างเช่นที่โคราชก็ดีนะคะบุรีรัมย์ชัยภูมิก็เริ่มที่จะคลี่คลายไปบ้างแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ยังมีที่ทรงตัวอยู่อย่างที่อยุธยาและยังมีที่ต้องระวัง
ค่ะ อืม
นั่นก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เนื่องจากว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลนี้อาจจะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอเตือนให้พี่น้องประชาชนเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้กำลังใจว่ามีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำนี้น่าจะลดลงนะคะ หลังจากที่ลอยกระทงผ่านพ้นไป ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ สถานการณ์น้ำก็น่าจะปกติค่ะ
อ่าแล้วเปิดรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือคุณอาชินกรไกรราช
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาตินะฮะซึ่งได้ไปล่องเรือแกรนด์เพร์ลต้องบอกว่ามีทั้งศิลปินดารานะครับแล้วก็บริษัทในเครือของ
อืม
Maxima Group ซึ่งผลิตรายการบุษบาบานเช้า Next Station พรหมพร
ค่ะ
แล้วก็สนามเป้าเล่าข่าวรวมถึงคอนเสิร์ตลูกทุ่งททบห้า Contest เนี่ยนะฮะก็ได้ร่วมกับเรือแกรนด์เพร์ลไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเพิ่งเปิดมาเนี่ยขึ้นเรือปั๊บก็
ค่ะ
คุณอาชินกรไกรลาศก็แหละต้อนรับก่อนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็นี่นำโดย
พี่จักรนะคะ
พี่จักรพันธ์ยมจินดานะครับนี่ฮะ loogtarn
น้อง prink เอ
น้องเอ
เอฟนะคะ
เอฟ
เอ่อข้าวสารอาหารแห้งเราเตรียมไปทั้งหมดสามร้อยชุดด้วยกัน
อืม
พัน
อ่ะ หนึ่ง
เป็นพัน
ชุด
พันชุด
ค่ะอืม
หนึ่งพัน ชุดด้วยกันนะครับที่เราเตรียมไปมอบให้ในครั้งนี้แล้วเราไปขึ้นเรือที่ท่าน้ำนี่แหละครับ
ค่ะ ซึ่งเราต้องเดินลุยน้ำกันเข้าไป
ใช่ค่ะ
เพื่อมอบสิ่งของนะคะ พี่จิ๊กนวรัตน์ก็ไปด้วย
นี่ค่ะพี่จิ๊ก นะคะ
นี่เจ้าอาวาส
ท่าน
นี่ครับจากนั้นเราก็ได้ตะลุยเข้าไปในชุมชนนะฮะนี่แหละฮะ
อืม ค่ะ <laughs> น้ำท่วมสูงมากนะคะ นี่แค่เริ่มต้นทางเข้านะท่วมประมาณหัวเข่า
ใช่ค่ะ
เข้าไปกลางซอยนี่โอ้โห ประมาณเอวได้นะคุณกุ๊ก
ใช่ค่ะซึ่งน่ารักมากเลยนะคะ
อืม
พี่น้องชาวเกาะเกร็ดนี่เขาบอกว่าเป็นแฟนบุษบาเยอะมาก แล้วก็เราเอาข้าวไปมอบให้เขา
ค่ะ
เขาก็เอาแตงโมมามอบให้กับเรา
ใช่ใช่
แลกเปลี่ยนกัน
ยังแบ่งปันให้เราอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมนี่พี่จักรพันธ์พาทีมลุยลุยน้ำเลยนะ
อ่า
เดินนำหน้าเลยครับฮะศิลปินนี่เป็นดีเจจากคลื่นลูกทุ่ง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้า นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ไปสร้างความบันเทิงด้วยนะคะ มีร้องพงร้องเพลงนะคะ พี่ๆน้องๆในเกาะเกร็ดก็โอ้โหเต้นกันปงปงชึ่งสนุกสนาน เป็นการคลายเครียดจากสถานการณ์น้ำท่วม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ชิมิชิมินี่บลูเบอรี่
อืมเออ ใช่บลูเบอรี่นะคะ
วันนี้ก็เป็นอีก
มาสองสาว
หนึ่งที่จะไปรวมอยู่ในทีมบลูเบอรี่ด้วย
เออ นี่นี่คือบลูเบอรี่ด้วยหรือเปล่า คุณยายท่านเมื่อกี้นี่แหละค่ะโอ้โหน้ำท่วมสูงมากนะคะ ประมาณเอวเลยทีเดียว
ติคุณยายขายของใช่ไหม
ขายตอนนี้ไม่ได้ขายเหรอ เข้าไปดูไหมหรือว่าไง เอาเข้าเถอะไม่เป็นไร
น้ำท่วม เครื่องดนตรียกขึ้นไปเก็บในที่สูง
น้ำท่วมมากี่วันแล้วครับ
เป็นเป็นอาทิตย์อาทิตย์เต็มๆแล้วค่ะ
แล้วปริมาณขนาดนี้ตอนนี้เป็นไงฮะน้ำเนี่ยฮะถือว่าสูงไหมครับ
ก็ สูงค่ะแล้วจะสูงมากกว่านี้อีกค่ะเพราะบ้านป้าเนี่ยปลูกสูงสุดแล้วมันก็ยังท่วมอ่ะ
แล้วนอนตรงไหนครับป้า
อ่ะก็เอาเตียงต่อสิคะ
เอาเตียงซ้อนกัน
นั่นเนี่ยเนี่ยนั้น
อ๋อนอนตรงนี้เลย
ก็
ค้าขายนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
ทำใจแล้วค่ะมันหมดอ่ะ
แต่ว่าแล้วพวกของมีค่ายกขึ้นเก็บ
มันไม่ทันไงตู้เย็นเครื่องซักหมด
มันมายังไงมันมาตอนกี่
มันมันเร็วไงวันที่ยี่สิบเจ็ดอะที่โดนนะนะมันเร็ว
คือหลายบ้านอืม
คุณป้าท่านเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
ค่ะ
เขามีการเตือนแล้ว แต่ว่าวันนั้นไม่ถึงชั่วโมงน้ำมาทีเดียวครึ่งตัวเลย
มาเร็วมากอืม
ก็เลยทำให้ขนข้าวของไม่ทันตู้หนังสือหรือว่าข้าวของที่เก็บไว้ท่วมโดนน้ำท่วมทั้งหมดใช่แล้ว
ใช่ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า โดนน้ำท่วมหมดเลย
อืมคือเกาะเกร็ดเนี่ยอยู่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำนะฮะทำให้พอน้ำท่วมเนี่ยก็โดนกันหมดเลย
อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ยิ่งพื้นที่ลึกเข้าไปในตรอกซอกซอยเนี่ยน้ำจะท่วมถึงประมาณมิดหัวไหล่เลย
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้ที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของกำลังใจ และถ้าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เกาะเกร็ดหรือว่าในพื้นที่อื่นๆ ที่ประสบภัยก็สามารถมาบริจาคได้ที่ช่องห้าค่ะ
อืม
อืมหน้าททบห้าของเรานะฮะตอนนี้ต้องการเพิ่มเติมก็คือเสื้อกันหนาวผ้าห่ม
ใช่ ค่ะ อืม
อันนี้ต้องต้องใช้เลย
เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะ
อืม
หนาวเลยล่ะ
อืม
เนาะมาได้ที่หน้าช่องห้าหรือว่าจะโอนเป็นเงินมาก็ได้นะครับที่ธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนนะฮะสาขาสนามเป้าเลขที่บัญชีขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
โอนเงินได้